สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องมิมี่อยู่ที่ เอ่อไอคอนสยามนะคะทุกคน ก็เป็นครั้งแรกของน้องมิมี่ที่ได้มา
中国当地
ไอคอนสยามนะคะ
为了方便和游客登货币，请在一楼十号门
น้องมี่จะไปถูกไหมคะ
靠近七幺幺店设立了更多度假出租车的后消息。我们已有通出租车
โอ้ทุกคน
消息内容不入会员。
นัดกับพี่พี่ยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่ทางไหนน้องมี่จะไปถูกไหมคะ เดี๋ยวน้องมี่ให้ดูวิวนะคะทุกคน ไม่ให้ดูข้างใน ตื่นเต้นนะทุกคนพูดผิดพูดถูก สวยงามมาก วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะทุกคน วันนี้ก็มีโอกาสได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูอีกแล้วนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิมี่ด้วยนะคะ ว้าวทุกคน น้องมิมี่จะไปทางไหน คนเยอะมาก ว้าว โอ้ เดี๋ยวน้องมีไปฝั่งนี้ก่อนทุกคน ว้าว มีมีแต่อาหาร อืม ขอโทษค่ะ โอ้ทุกคนอันนี้เป็นแบบ อาหาร
ต้องรีบทำนะมี ไม่ต้องรีบทำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่
ว้าวทุกคนอันนี้เป็นแบบ อาหารหรือว่าขนมนะคะทุกคน โอ้ สวยมากทุกคน ว้าว
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ
อันนี้เป็นเรือ
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน
ว้าวทุกคน
เพื่อป้องกันการสูญหาย หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดสุขสนุกแบบไทย ที่เมืองสุขสยาม ณ ไอคอนสยาม ขอบคุณค่ะ
ว้าว
Dear valued customer,
อันนี้เป็นดอกไม้ สวยงามมากทุกคน
welcome to Siam.
โอ
Please take care of your belongings so as not to lose them accidentally.
้ มีต่าง ชาติถ่ายรูปกันเลย
Wish happiness and have a nice day at
โอ้ สวยงามมาก ว้าวทุกคน อ๋อ นี่เป็นน่าจะเป็นโซนแบบ อาหารใช่ไหมคะ โอ้ เยอะมาก ว้าวทุกคนไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคนแบบอาหารเยอะมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะนะทุกคน ตื่นเต้นแล้วทุกคน แล้วมีจะไปทางไหนดีคะ
ไอ้น้องชมเชงไม่เก่ง
อ๋อ
不然不然，不然咱该去坐船了。
นี่มาทางนี้ มีช้างด้วย ช้างสีริ คานเหรอคะใช่ไหมคะ เรามีอ่านถูกไหมคะ อู้มีแต่ต่างชาติทุกคน ต่างชาติเยอะมาก ว้าว นี่คืออะไรอ่ะ จระเข้เหรอทุกคน คืออะไรคะ โอ้ ทุกคนดูต่างชาติ วิ่งเลย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ว้าว นี่คืออะไรทุกคนจระเข้เหรอ โอ้ยต่างชาติ ว้าว ต่างชาติถ่ายรูปกันเลยทุกคน เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นทุกคน มีจระเข้ด้วย แล้วมีจะไปทางไหนดีทุกคน ดูทุกคน ว้าว เยอะมาก เราไม่ไปไม่ถูกแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห โอ้โหทุกคน มีจะไปทางไหนดี ใหญ่มาก มีแต่อาหารการกินเยอะมากเลยทุกคน นี่ มีพวกยำก็เยอะมากเลยทุกคน ไปทางไหนดี มีแต่ต่างชาติทุกคน ต่างชาติเยอะมากค่ะ โอ้ทุกคนสวยงามมากเลยเหมือนเมืองเมืองจีนนะทุกคนเหมือนอยู่ในอ่า หนังซีรีส์จีนนะทุกคนแบบเป็นไฟสวยมาก โอ้ โอ้ สวยจริงๆทุกคน โอ้ยหลายชั้นมากน้องมิมี่จะไปถูกไหมคะ <laughs> ทำไมใหญ่มากจริงๆเลยอ่ะ ว้าว มีแต่ต่างชาติ โอ้
去吃吃东西。
ว้าว น้องมี่จะไปฝั่งนี้นะทุกคน น้องมี่จะไปฝั่งนี้ดู
Yellow fruit.
ขนมเยอะมาก โอ้
เดินดีๆก่อนลูกเดินไปดีๆเดินตามทาง
อ๋อมีชุดไทยด้วยทุกคน นี่มีร้านชุดไทยด้วย โอ้สวยงามจริงๆทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย